วัดเนียนจากเขาวถึงอนกกระจอกน้อยพัวเมียทั้งคงพากันยัวเสืบแสงนำองค์เงาพอละเสียง นอกทั้งสองคนเออาศัยโยอาศมบอนลือศิษทรงธรรมพำเพียรดอกสินสางอาศัยโค นข้างเจ้าพาลุสินันสอนสร้างเหตุหวังหังเพื่อยุสนสองหน่อยได้ยวนอนนะบ่มีสิ่งใดสิเดือดห่อนสองอ่อนกันทงเสนสุวมาเที่ยวหากเก ดอกดวงพวงไม้ตกมาวันนึ่งใดกัเลยเอาต้นเขาดอกเข็มไพในป่าหาเกรกับบ่อใดกัเลยฟ้าแล้วลวงเถืงอนั้นดอกนางสาปเธ ซัำนี่เด็กขนหน่อยคือคือบูมีบอลองมาลในงับมคนนี้ขนาดเยากยมขนาดโอกา,า,า,าอสหน้าเ้างขนาดเนาะอ่าโอกาสหน้ามาถีต่โตอได้นิมนต์อ่าโซนอเพิ่นเอวยพรมาสุดท้ายอ่าไถ่ายสุดโตไปนิมนต์โซนอนานเนาะขนาดเนาะอ่าเพิ่นเสียงม,วม,วมว้วนม้วนเดือย่อดไม่ออกเด้อเอา้าเกี่ยมฮบพอดนัน่นเองหย่อนออกเด้อทำไมเด้ออ่าปังเอวยพรการเทรแรงเอวยพร กะสมควรพอเวลาแล้วเนาะขน้อยเนาะเก่าม่งกลัวๆแหละออกต้นหยาตยุม่ม <t í. S 2> แล้วพังกาสู่มาลายเลยสู่ร่นเติบอยู่ข้าน้อยเนาะ <Man. S 2> ฟังจนเกือบไม่ไม่หยังดอกขน้อยเพิ่นฟังเพิ่นเพิ่นมวนอยู่เท่าตีโดยปวดแขงปวดขาเลยนี่ปัญญาบ้านธรรมะเลยนั่งดนเลยนี่โดยแต่กะดีใจแหละเห็นออกต้นหยาตยุ่มเบิ่งน้ำกันดีใจดีใจดีใจเลยแมนบัวมาตั้งใจมากเลยเด้มือนนี่สิมาให้ธรรมทานเป็นเสียงแลเสียงเทนเมือนี้ อ่าอนมาสัสก,การเด้พอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เข้ามาเบิงอยู่ตอนนี้<ด>ยังไม่ทันออกไอ้วยไอ้เน่นก็ตามอันนี้นมิมนุ่งอะไรสี่ไลอวยพรด้วยบัดเนี่ยบัดนี้สีขความปองทนอนนี้ ทึงที่นิติตามขอขอบใจสาธาโมขยุ้มผู้ฟังเดียจอมสำเนียงบทซอนสิแถมพอนโยซองซ้มปาซ้อมโตขวางสะเทียงมันว่ายโยเยนนะ อายุวันทาโกชีวิตยุ่มเมลาบเดินมีอายุเยินนานธานาวันทาโกทานาสารสมบัติจากขาดแคนไหนมีมา ศรีลิวัฒน์ก่อีรียังคงมานอันมงคุณลำค่ายาสวัทาก่อยุทธจงเกิดแก่ทานอันคงฝ่าเกียรตกระจอมนะพานาวัทาก่อพาลังหลายบ่เดือนฮ้อนประโดดดังไพศาล วันนาว่าทาโกสีสันปนานเทวเทะดาแผงปานโสขาวว่าทาโก้เกษมสันดึงลาสูุลาบานเบิกบ่ลาบวนขมทวนควนเจืนว่าสังลามนะ เออเจ้าพอใจแกกาลากอนสวัสดีส่เขามี่อต้องเจอกันแต่ลามวันเมื่อนานเนื้อทีตาลุงเอาไว้วังที่ไว้นี่กอนเศร้าพักพอนะว้แต่เพียงตอนนี ่อไว้ลงนั้นນสั <S <S oh, next, next c h เด้อทุกทุกทานทุกทุกทานทั้งหลายออาสัมมี่ได้ด้วยอย่างงี้ผมได้จุอะไรบ้าแมนจุดอะไบวก thiện thiện อได้ไหมโอ้สาธุว่าถือว่ากับสมควรเกเวลาเนาะหน่อยเนาะโดยอ่าถือว่าข่ามาโปรดใด้ข่ามาฟังเทศเตตุนจนจบเนาะก็ขอให้มีความสุขเด้อ า,าใ,หให้ถือไว้รวยเบอร์อให้มีโศกมีไส้ให้ลำให้รวยปาธนา,าสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สุขมุมงุญมาศปาธนาเด้อย่มเดออ้อคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ในทองอไปทางเนื้อเมือ่อทางไตก็ขอให้ตลอดปลอดภัยท้าพระคุบาอาจารย์ทั้งหาพระองค์หรือว่าที่มัเทศในมื้อนี่เนะาะหรืว่าเบาพิษผาดประการใด ว่าวโมวลน,นวลหูก็ข,โขอโทษขออภัยน้ำหย่าน้ำยมเด้อเพราะว่ามาให้ธรรมะเป็นธรรมาทานเพื่อบ่ใหายยม่มแปลว่บาบ่ให้เสียเกินไปบ่ให้ไข้เขียเกินไปเนาะอย่าให้มีความสุขอ่นอานั่งอาติสิงดีข้านำไปข่าวนาาในข้านไปใส่ในซีวิตเนาะโด้วยแบบ<ร>สิบบอกละ่ะ <c oughs> ข้อแห่งไหนทายย่มเลยเอ,าเอา้า่ายสุดเนะนาะขอให้หยานยำย่อมนอนรับฟันดี ับพรเป็นภาษาบาลีเดอ้อจัตตโรธรรม,มาวาทันติอายุวันโนสุขังภาลังลำบด้ยลำาด้วย,วยมันยื่นมันยื่นสาธุฟันดีพอกันใหมจะเลื่อนพร